ฝนตกแดดออกครับ ที่นาเฮานี่แหละครับ นี่ครับ ฝนตกแดดออก อุดมสมบูรณ์คัก เห็ดออกแน่นอนบาดนี้ สุดๆ นั่นครับ โอ้ย บรรยากาศ สุดยอดเลยครับ ฝนตกแดดออก ลมพัดเย็นสบายครับ บาดนี้ครับ อุ้ย ลมเย็นสบายครับ ฝนตกแดดออก น่าสิก้อนนี้ก้อนเดียวนี่แหละครับ ที่มันตกครับ แต่ก็เฮ็ดให้ชุ่มชื่น เห็ดออกครับ บาดนี้ครับ รอลุ้นเบิ่งครับว่าเห็ดน่าสิออกหลายครับ น่าสิออกหลายอยู่บาดนี้ สนามอีน่านี่ล่ะ บ่ฮู้ฝนตกทั่วฟ้าบ่ น่าจะตกก้อนเดียวนี่แหละครับ อุดมสมบูรณ์ เรียบร้อยครับ เริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบ เอ้ย เอ้ย บ่เงียบแล้ว มาอีก มาอีก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาแล้วครับ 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 ตูมกาเขย่าหวั่นไหว มาแล้วครับ หมดเรียบร้อย จบข่าวในประเทศ ร้อนต่อเหมือนเดิม เอ้า ตกพอมีแฮงอยู่ดอกครับ